ทีนี้เราจะมาสู่หัวข้อที่สามซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทนี้ว่าด้วยเรื่องสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมกับกระบวนทัศน์จดหมายเหตุ ก็คือการขยายความให้เข้าใจว่าในโลกศตวรรษที่ สิบเอ็ด สังคมฐานความรู้และเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้น นิยามความเข้าใจจดหมายเหตุได้ ขยายความจากกระบวนทัศน์ที่หนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องการเป็นหลักฐาน การตรวจสอบว่าด้วยเรื่องการจัดการ record หรือเอกสาร มาสู่กระบวนทัศน์ที่สองว่าด้วยเรื่องของมรดกความทรงจำและการจัดการสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม กล่าวคือในสังคมฐานความรู้และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กระบวนทัศน์จดหมายเหตุพัฒนาไปสู่ความเข้าใจจดหมายเหตุเป็นสองมิติคือ หนึ่ง มิติของคุณค่าความเป็นหลักฐาน มิตินี้ว่าด้วยการรวบรวมเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งาน มาจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุ โดยต้องรักษาองค์ประกอบของความเป็นหลักฐานทั้งเจ็ดประการของเอกสารเหล่านี้เอาไว้ การมีคุณค่าความเป็นหลักฐานดังกล่าว ส่งผลให้จดหมายเหตุในมิตินี้มีความน่าเชื่อถือ สามารถนำข้อมูลที่มีอยู่ไปใช้อ้างอิงในฐานะที่เป็นหลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์ได้ มิติที่สองคือมิติของคุณค่าความเป็นสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม มิตินี้ว่าด้วยการรวบรวมสื่อที่จัดเก็บสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆที่มีแหล่งที่มาแน่นอน ให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เพราะมี content context และ structure ที่เชื่อถือได้ มาจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุ การให้คุณค่าด้านสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมดังกล่าว ส่งผลให้จดหมายเหตุในมิตินี้สามารถให้ข้อมูลที่หลากหลายและครอบคลุมทุกกลุ่มคนในสังคมที่จดหมายเหตุประเภทเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งานไม่สามารถให้ได้ กล่าวคือโดยสรุปนะคะ เดี๋ยวจะฉายภาพให้ชัดบนกระดานให้เห็นข้อสรุปเรื่องนี้อีกทีก่อนจะลงสู่เรื่องราวของอ่ามิติที่สองว่าด้วยจดหมายเหตุคือสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมเป็นเช่นไรนะ โอเคนะคะคำว่าจดหมายเหตุอาร์ไคฟ์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในโลกสังคมฐานความรู้และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ยุคปัจจุบันของเรานี้ มันมีสองนัยยะ จดหมายเหตุคือหลักฐาน จดหมายเหตุมาจาก record เรามีทฤษฎีการจัดการจดหมายเหตุก้อนนี้อยู่เยอะแยะมากมาย ซึ่งเราจะเรียนกันในบทต่อไป แล้วความหมายของจดหมายเหตุเท่ากับหลักฐานนะ มีมายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึง ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ จนต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราถึงขยายความว่า อ้าว จดหมายเหตุถ้ามีแค่หลักฐานจะเกิดอะไรขึ้น จะทำให้ คนบางคน ชุมชนบางชุมชนที่ไม่มีวัฒนธรรมการเก็บหลักฐานในรูปแบบ record หายไปจากโลกใบนี้ ไม่มีการพูดถึง เพราะไม่มีหลักฐานชั้นต้นกล่าวถึงคนพวกนี้ ดังนั้นกระแสพวกนี้เป็นตัวผลักดันให้เกิดการขยายความว่าจดหมายเหตุนอกจากจะเป็นหลักฐานแล้ว จดหมายเหตุควรเป็นมรดกความทรงจำ ทีนี้การจะ ว่าด้วยจดหมายเหตุเป็นมรดกความทรงจำนั้น คุณค่าที่สำคัญอย่างหนึ่งของจดหมายเหตุก็คือความน่าเชื่อถือ ความเป็นหลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นเราจะต้องทำให้มิติมรดกความทรงจำเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ เพียงพอที่จะใช้มันเป็นหลักฐาน ชั้นต้นทางประวัติศาสตร์ได้หรืออย่างน้อยที่สุดคือเป็นหลักฐานชั้นรอง ดังนั้นเราจึงต้องเอา cultural heritage หรือมรดกทางวัฒนธรรมที่มี provenance เท่านั้น มาจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุ เพราะมันถึงจะทำการที่มี provenance การตรวจสอบด้วย content context structure จึงจะทำให้ cultural heritage หรือมรดกทางวัฒนธรรมอันนั้นมีความน่าเชื่อถือ และมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดอ่าบางคนอาจจะเถียงว่าถ้ามันหาความน่าเชื่อถือไม่ได้งั้นเราไม่เก็บมรดกความทรงจำไหมเราเก็บแต่ record เหมือนเดิมจะได้ไม่มีปัญหา มันไม่ได้ เพราะอะไร เพราะบางชุมชนเขาไม่มี record อ่าชนกลุ่มน้อย ในประเทศต่างๆทั่วโลกมีไหมคะ record ไม่มี แล้วจะบอกว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ได้ไหม ไม่ได้เราจะลืมเขาเราจะไม่ศึกษาเขาเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ แต่การขยายความเนี้ยปัญหาณปัจจุบันคือเรายังไม่มีทฤษฎีตายตัวในการมาพิจารณาเรื่องของ provenance context content structure ที่ยอมรับกันในระดับสากลที่จะนำมาประยุกต์ใช้และตีความคำว่า cultural heritage ที่จะเป็นมรดกความทรงจำที่น่าเชื่อถือสามารถใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้นี่คือปัญหาที่เราจะต้องขบคิดและแก้ไขกันต่อไปโดยการทำวิจัยเรื่องนี้ให้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าจดหมายเหตุต้องมีทั้งหลักฐานและมรดกความทรงจำมันถึงจะเห็นภาพชัดเจน ซึ่ง เราจะอธิบายให้เห็นตัวอย่างไปเรื่อยๆ บทก่อนหน้านี้ก็พูดถึงไปแล้ว เดี๋ยวบทถัดๆไปก็จะพูดถึงด้วย เมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าจดหมายเหตุมีสองมิติ อ่า การที่จดหมายเหตุมีสองมิติดังกล่าวส่งผลให้เกิดการแบ่งจดหมายเหตุออกเป็นสองประเภทหลัก เหมือนที่ครูยกตัวอย่างในกระดานไปแล้ว หนึ่ง จดหมายเหตุกระแสหลักคือจดหมายเหตุว่าด้วยเอกสาร ในหมวดเนี้ยการจัดการจดหมายเหตุในหมวดนี้ไม่มีปัญหามากนัก เพราะเราได้พัฒนาทฤษฎีหลักการออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ปัญหาในอนาคตจะเป็นเรื่องว่าด้วยการจัดการจดหมายเหตุที่เปลี่ยนจากสื่อกระดาษเป็นสื่อดิจิตอลมากกว่า แต่หลักการในการจัดการตั้งแต่รับมอบประเมินคุณค่ายันถึงออกเผยแพร่มันมีหลักยึดอยู่แล้ว เพียงแต่ณปัจจุบันมันเปลี่ยนมิติการมองจากสื่อที่เป็นกระดาษเป็นดิจิตอล แต่หลักมียึด อ่า เหลือแต่เทคนิค อ่า แต่จดหมายเหตุกระแสรองคือจดหมายเหตุว่าด้วยสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมนี่สิที่ยังมีปัญหาอยู่ เรายังหาแก่นหลักยึดหรือทฤษฎีเป็นหลักไว้ใช้งานจัดการจดหมายเหตุก้อนนี้ยังมีปัญหาอยู่จริงๆ เราก็ต้องรอต่อไปนะคะ แล้วถ้ามันมีปัญหาทำไมจึงต้องมีจดหมายเหตุกระแสรอง การรวบรวมสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมที่อาจไม่สามารถหาองค์ประกอบความเป็นหลักฐานทั้งเจ็ดประการได้เหมือนเอกสารมาจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุอาจถูกวิพากษ์ในเรื่องคุณค่าความเป็นหลักฐานที่เป็นคุณลักษณะหลักของความเป็นจดหมายเหตุ อย่างไรก็ตามกระแสการศึกษาประวัติศาสตร์ของกลุ่มบุคคล ชุมชน หรือสังคมที่มิอาจสืบค้นได้ผ่านจดหมายเหตุประเภทเอกสาร ส่งผลให้เกิดแนวคิดในการรวบรวมสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีแหล่งที่มา มีกระบวนการจัดทำที่น่าเชื่อถือ มาจัดเก็บเป็น และเรียกมันว่าจดหมายเหตุด้วยเหตุผลหลักสามประการดังนี้ เพื่อเติมเต็มช่องว่างของเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งาน เพื่อเพิ่มเพิ่มพื้นที่ของผู้ที่ถูกละเลย และเพื่อเพิ่มสิทธิการมีอยู่ของกลุ่มชนต่างๆ อ่ะ เราจะมาดูตัวอย่างกันนะ ทำไมโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงต้องให้ความสำคัญหรือขยายความจดหมายเหตุจากมุมมองที่มองในแง่ของเป็นหลักฐานและเรคคอร์ดมาสู่สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมเพื่ออะไร อ่ะ หนึ่ง แน่นอนเพื่อเติมเต็มช่องว่างของเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น เราเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพมหานครไปราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถ้าจำพศไม่ผิด อ่ะ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด ราวๆนี้ อ่ะ แน่นอนถ้าเราจะศึกษาเรื่องนี้แหล่งข้อมูลหลักฐานชั้นต้นอยู่ที่ใด คำตอบที่ฟันธงได้ชัดเจนเลยคือเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งานของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะไปศึกษาประกาศคำสั่งรายงานการประชุมต่างๆที่ว่าด้วยด้วยเรื่องราวของน้ำท่วมในขณะนั้น ข้อมูลตรงนี้ถือว่าเป็นหลักฐานที่ได้มาถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นเพราะได้มาจากเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งาน อ่า แต่ มัน การศึกษาเรื่องราวของเหตุการณ์น้ำท่วมผ่านตัวอักษรที่อยู่ในเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งาน มันเห็นภาพหลากหลายมิติให้ ความเข้าใจในเหตุการณ์นั้นอย่างลึกซึ้ง เห็นทุกแง่มุมไหม แน่นอนไม่น่าไม่น่าจะได้ เพราะมันจะเป็นแง่มุมหรือมุมมองที่ได้มาจากหน่วยงานหน่วยงานภาครัฐ หรือหน่วยงานเอกชน แต่มุมมองของประชาชนคนทั่วไปที่อยู่ร่วมเหตุการณ์คุณได้มิติตรงนี้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ดังนั้นมันจึงต้องไปหาข้อมูลหลักฐานชั้นสอง ซึ่งก็คือมรดกทางวัฒนธรรมที่มี provenance อ่า ก็คือสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมที่จัดเก็บอยู่ที่หอจดหมายเหตุเอง อย่างเช่น ภาพถ่าย วิดีโอคลิป คำบอกเล่าของผู้อยู่ในเหตุการณ์ มันก็ช่วยทำให้มิติในการมองเหตุการณ์นี้หลากหลายมากขึ้น อ่า แค่นั้นไม่พอคุณอาจจะศึกษาจากแหล่งข้อมูลจากหลักฐานชั้นสาม ก็คือสารสนเทศว่าด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่จัดทำขึ้นจากคนที่อาจจะไม่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ แต่เอาข้อมูลชั้นต้นและชั้นรองมาประมวลผลรวมกันและจัดทำออกมาเป็น สารคดีน้ำท่วมกรุงเทพหรือหนังสือเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อ่า ถ้าคุณดูดีๆ คุณจะเห็นว่าการที่เราจะได้สารคดีที่เป็นหลักฐานชั้นสามที่ฉายภาพให้ชัดเจนให้คนยุคปัจจุบัน ซึ่งบางคนอาจจะไม่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ เข้าใจเหตุการณ์นั้นอย่างลึกซึ้ง คุณต้องใช้อะไรคะ ทั้งหลักฐานชั้นต้นและชั้นรอง คือทั้งตัวเอกสาร และทั้งตัวมรดกทางวัฒนธรรมมา support ซึ่งกันและกัน เพื่อนำมาจัดทำเป็นสารสนเทศ ให้คน ร่วมสมัยซึ่งไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้น ได้เรียนรู้และเข้าใจเหตุการณ์นี้ได้ดีได้ลึกซึ้งขึ้น ดังนั้น ถ้าเราเก็บจดหมายเหตุแค่ประเภท record เราจะได้มิติไม่หลากหลาย มีช่องว่างบางอย่างที่เอกที่เอกสารให้ไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราเก็บ สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมด้วย เราก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มช่องว่างทำให้มิติของการมองเรื่องราวในอดีต ฉายภาพที่ชัดเจนได้หลากหลายแง่มุมและนำข้อมูลไปต่อยอด เพื่อ อย่างน้อยก็คือเข้าใจเรียนรู้และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำในอนาคตได้จากหลักฐานที่ครบรอบมิติมากกว่าเพียงแค่ตัวอักษรที่อยู่ในเรคคอร์ด ประเด็นที่สองนะคะ เพิ่มพื้นที่ของผู้ที่ถูกละเลย ยกตัวอย่างเช่น ในสังคมโลกเรานะปัจจุบันเรามีคนผิวสี เรามีเพศทางเลือก เรามีชนกลุ่มน้อย เราในอดีตเราเคยมีไพร่ทาส อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ กลุ่มคนต่างๆที่อาจจะถูกละเลยหรือถูกพูดถึง ทำไมเขาถูกละเลยหรือไม่ถูกพูดถึงก็เพราะว่าเวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์พัฒนาการความเป็นมาของกลุ่มชนต่างๆ เรามักจะพุ่งไปที่หลักฐานชั้นต้นก่อน ซึ่งหลักฐานชั้นต้นคืออะไร จดหมายเหตุประเภทเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งานทั้งของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน คุณคิดว่าเอกสารที่สิ้นกระแสการใช้งานของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มักจะเป็นเอกสารที่ว่าด้วยพันธกิจ ภารกิจ หรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในหน่วยงานของเขา แล้วกลุ่มคนเหล่านี้จะมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนในกิจกรรม หรือหรือพันธกิจของหน่วยงานภาครัฐเอกชน คำตอบอาจจะมีบ้างหรือไม่มีบ้าง ดังนั้นโอกาสที่จะเรียนรู้กลุ่มชนเหล่านี้จะไปศึกษาที่ไหนล่ะ มันจึงต้องเกิดการรวบรวมจากสมบัติส่วนตัวที่สะสมไว้ของกลุ่มคนเหล่านี้ เช่น ภาพถ่าย คำบอกเล่า วีดิทัศน์ บันทึกความทรงจำเป็นต้น เมื่อรวบรวมมาเสร็จ อยากจะเพิ่มพื้นที่ให้กลุ่มคนเหล่านี้เราต้องทำอะไรคะ เราจึงต้องมีหอจดหมายเหตุของคนผิวสีบ้างละ หอจดหมายเหตุเพศทางเลือกบ้างละ หอจดหมายเหตุอบอริจินบ้างละ เพื่อทำไมคะ เพิ่มพื้นที่และเผยแพร่ให้สังคมรับรู้ว่าคนเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ และประเด็นสุดท้ายก็คือ สิทธิการมีอยู่ของกลุ่มชนต่างๆ อ่ะ ในปัจจุบันเราให้ความสำคัญของกลุ่มชนต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน การที่เราจะบอกว่ามีการมีอยู่ของกลุ่มชนต่างๆนั้น เรารู้ เรารู้ได้ยังไงว่ากลุ่มชนเหล่านี้มีอยู่ในโลก เราก็จะต้องรู้ประวัติความเป็นมาของเขา เราต้องเข้าใจวิถีการดำเนินชีวิตของเขา เราต้องเข้าใจภาษาของเขา เราต้องเข้าใจรูปแบบการปกครองของเขา เราต้องไปเสาะแสวงหามรดกทางวัฒนธรรมที่เขาเก็บไว้ ทีนี้เราจะไปเสาะแสวงหาเรื่องราวพวกนี้จากไหนล่ะ ก็จะต้องหาหลักฐานมายืนยันว่าเขามีประวัติ เขามีวิธีการดำเนินชีวิต เขามีภาษา เขามีรูปแบบ เขามีมรดก เราจะต้องเสาะแสวงหลักฐานมายืนยัน หลักฐานยืนยันชั้นดีคือหลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์ ทีนี้หลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์อยู่ที่ไหนคะ ทุกคนก็พุ่งมาที่จดหมายเหตุ ก้อนแรกที่จะดูก่อนคือ record ทีนี้บางกลุ่มชน ค้น record เท่าไหร่ก็แทบจะหาไม่เจอ ทำไมหาไม่เจอ เพราะหนึ่งกลุ่มชนเขาอาจจะไม่มีวัฒนธรรมการสร้าง record ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนวัฒนธรรมตะวันตก ที่สะสมถ่ายทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรีกโรมัน บางวัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมการสั่งงานกันแบบปากต่อปาก เป็นวัฒนธรรมบอกเล่า แล้วเราจะพึ่งจาก record อย่างเดียว คนพวกนี้ก็ไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของกลุ่มชนตัวเองได้ เพราะหา record ไม่เจอหรือ ไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบก็คือเราจะต้องหาสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม มาจัดเก็บที่จดหอจดหมายเหตุไว้เพื่อให้มันเป็นหลักฐานที่ใช้อ้างอิงถึงการมีอยู่ของกลุ่มชนต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเอง ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงการขยายความของจดหมายเหตุไปสู่สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมไม่ได้ เพราะมันจะทำให้ก่อให้เกิดปัญหาให้กับกลุ่มชนต่างๆ ที่ไม่มีวัฒนธรรมการสร้าง record จะทำให้กลุ่มชนเหล่านั้นหายไปจากโลกใบนี้ เพราะขาดหลักฐานมายืนยันการมีอยู่ของเขานั่นเอง จากที่ศึกษามันทั้งหมดเราก็จะพบว่าปัญหาความเป็นจดหมายเหตุของสารสนเทศทางวัฒนธรรมมันเป็นเช่นไร อ่า มันมีการถกเถียงเรื่องสถานภาพความเป็นจดหมายเหตุของสารสนเทศมรดกบางทางวัฒนธรรมบางประเทศบางประเภทที่ยังมีอยู่และหาคำตอบไม่ได้ ปัญหาดังกล่าวที่อาจารย์สรุปประเด็นให้เห็นคือหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ อ่า ยกตัวอย่างเช่นประเพณี การแห่เรือ ประเพณีแห่นางแมว ประเพณีนู่นเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นบนสังคมเล็กๆ ทั้งในประเทศเราและต่างประเทศ ที่เราไม่สามารถหา provenance ได้ และถ้ามีการรวบรวมและจัดทำเป็นสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมขึ้นมา มันก็จะมีการถกเถียงกันว่าเราจะถือว่ามันเป็นจดหมายเหตุได้หรือไม่ เพราะเราหา provenance ไม่เจอ เราเลยไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอที่เราได้มา ภาพถ่ายที่เราได้มา คำบอกเล่าที่เราได้มาที่บอกว่าเมื่อเมื่ออดีต ประเพณีเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ อีกคนพูดว่าประเพณีเป็นอย่างนี้นะ เก็บมาสองแหล่ง อ่ะ อยู่ร่วมสมัยเหมือนกัน ให้คำตอบไม่เหมือนกัน แล้วเราจะเชื่อใคร และใครที่จะถูกต้อง เพราะว่าเรามีหา provenance มายืนยันได้ไหมไม่ได้ เราไม่รู้ทั้ง content context structure ของมัน แต่เราเห็นตัวมรดกทางวัฒนธรรมแล้ว แล้วจะทำยังไงกับมันล่ะ เช่นเดียวกัน สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมที่ยอมรับว่าเป็นจดหมายเหตุได้ เช่นการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า มีมาตรฐานเพียงพอหรือยังที่จะกล่าวอ้างว่า Content Context Structure นั้นสมบูรณ์ มีความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะยอมรับว่าสารสนเทศนั้นน่าเชื่อถือที่สามารถนำไปใช้อ้างอิงได้ เพราะประวัติศาสตร์บอกเล่าจากคนหลายๆคนในเหตุการณ์เดียวกัน อ่ะ เขาร่วมอยู่เหตุการณ์จริง และแต่คำตอบที่ได้ไม่เหมือนกัน และเราจะเชื่อใคร แล้วใครที่จะถูกต้องยืนยันกันแน่นอน คุณจะเห็นว่าปัญหาเรื่องของการนำสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมมาใช้เป็นจดหมายเหตุมันมีปัญหาปัญหาเดียวคือความน่าเชื่อถือของมันยังด้อยค่ากว่า record ตรงที่ว่าประเด็นเรื่อง provenance content context structure ที่ยังไม่เสถียรยังไม่แน่นอน ยังไม่มีหลักจับยึดที่เราจะนำไปใช้ในการค้นหา provenance content content และ structure ของมันนั่นเอง ซึ่งจะเป็นปัญหาที่เราจะต้องหาคำตอบต่อไปอ่ะก่อนจะจบบทเรียนนี้ขอสรุปว่าตกลงแล้วบทเรียนนี้เราได้อะไรไปบ้าง หนึ่ง สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม คือการรวบรวมมรดกทางวัฒนธรรม ทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ที่มีแหล่งที่มาที่แน่นอน มาจัดเก็บและจัดทำข้อมูลอธิบายความและเผยแพร่ให้ผู้คนในสังคมรับทราบ เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาวิจัยและต่อยอดองค์ความรู้ ประเด็นที่สอง สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม ที่สามารถพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มา Content Context และ Structure สามารถนำมาจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุไว้ในหอจดหมายเหตุได้ การขยายความของจดหมายเหตุไปรวมถึงสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม ก็เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคม ที่จะศึกษาเรื่องราวของบุคคล กลุ่มคน ชุมชน สังคมที่ไม่ปรากฏเรื่องราวอยู่ในเอกสารของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ก่อนจะจบบทเรียนนี้นะคะ ถ้าผู้ใดสงสัยหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถอ่านจากตำราและเอกสารประกอบเพิ่มเติม สอง เล่มนี้ได้นะคะ ตามที่โชว์ในสไลด์อ่ะและอย่าลืมนะคะ เรามีแบบทดสอบท้ายบทกันด้วย แบบทดสอบแบบทดสอบท้ายบทนะคะ สารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมคืออะไร มีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมฐานความรู้และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และเพราะเหตุใดหอจดหมายเหตุจึงต้องรวบรวมสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรมมาจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุ จงอธิบายนะคะ โดยยกตัวอย่างประกอบและเขียนเป็นความเรียงอย่างน้อย หนึ่งพัน คำ แล้วก็ส่งมาที่อีเมลนี้นะคะ poolsatitiwat แอท ฮอตเมล ดอท คอม ก็ขอจบบทเรียนที่หกนะตอนนี้นะคะ แล้วบทต่อไปเราจะว่าด้วยทฤษฎีหลักการจัดการจดหมายเหตุในก้อนที่หนึ่ง คือจดหมายเหตุที่ได้มาจากเอกสารหรือ record ที่สิ้นกระแสการใช้งานนั่นเองค่ะ